สวัสดีครับ วันนี้ผมนำคณะเจ้าหน้าที่ของสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระเราจะไปจังหวัดนราธิวาสกันขณะนี้เรามารอขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองเพื่อบินตรงไปยังจังหวัดนราธิวาสและเมื่อถึงนราธิวาสแล้ววันนี้โปรแกรมวันนี้ขั้นต้นเนี่ยเราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดยะลาเพื่อไปพบปะกับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุเรียนแล้วก็กลุ่มข้าราชการกระทรวงเกษตรรวมทั้งท่านผู้ว่าการจังหวัดยะลาเพื่อชี้แจงความเป็นไปความเป็นมาแล้วก็ทบทวนการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาคุณภาพทุเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผลผลิตทุเรียนกำลังออกสู่ตลาดเราจะไปดูแลว่าทุเรียนของสถาบันส่งเสริมและ พัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระไปดำเนินการไว้จะเป็นยังไงบ้างเชิญตามเราไปดูได้ครับ ครับขณะนี้เรามาถึงที่จังหวัดนราธิวาสที่สนามบินนราธิวาสนะครับจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปที่สวนทุเรียนอำเภอรามันจังหวัดยะลากันครับ ครับ ขณะนี้เราเดินทางจากสนามบินนราธิวาสมาถึงตัวเมืองยะลาก่อนที่เราจะไป ชมสวนทุเรียนที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสนั้นวันนี้ผมพาท่านทั้งหลายมาที่โรงรับซื้อทุเรียนหรือสถานที่รับซื้อทุเรียนซึ่งเป็นของผู้ที่มีอาชีพค้าขายทุเรียนเนี่ยเขามาเปิดโรงรับซื้อทุเรียนโรงแห่งนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นของคุณจันทิพย์ซึ่งมาเปิดรับซื้อทุเรียนจากสมาชิกของสถาบันปิดทองหลังพระในการรับซื้อทุเรียนนั้นเดี๋ยวจะต้องให้คุณจันทิพย์เจ้าของโรงเป็นคนอธิบายว่าเขามีขั้นตอนการรับซื้อทุเรียนยังไงและทุเรียนแต่ละวันนั้นน่ะมีจำนวนกี่หมื่นกี่แสนตันราคารับซื้อทำยังไงการคัดเลือกทุเรียนของปิดทองหลังพระเป็นยังไงแล้วก็เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของปิดทองหลังพระเวลาเอาทุเรียนมาขายเนี่ยคุณภาพของทุเรียนของสมาชิกปิดทองหลังพระเนี่ยดียังไงแตกต่างกับทุเรียนเกษตรกรรายอื่นยังไงซึ่งเดี๋ยวท่านจะได้พบกับคุณจันทิพย์เจ้าของโรงทุเรียนในเขตอำเภอเมืองยะลาครับ
รถเข้ามาเราต้องคัดเกรดแยกเกรดค่ะ
อ๋อจุดนี้เป็นจุดคัดเกรดเวลาเกษตรกรเอามาปั๊บเนี่ยต้องคัดเกรด
ใช่ใช่เกรดค่ะ ใช่ค่ะ
เกรดทุเรียนมีระดับกี่กี่เกรดครับ
ต้องเรียน เกรด A B C ส่ง
เกรด A เกรด B เกรด C นี่ไม่ได้ดูจากรสชาตินะครับ เพราะเขายืนยันว่ารสชาติทุเรียนจังหวัดยะลานี่ชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
เอ D
แต่จะดูจากลักษณะถ้าเกรด
ค่ะ อ่าส่ง
A เนี่ย
ก็สวยสวย
ต้องเป็นภูสวย
สวยสวย
นะครับ ถ้า B นี่ภูอาจจะบิดเบี้ยว เกรด C อาจจะเล็กและภูไม่สวย เขาคัดอย่างนี้ครับ
คัดเสร็จแล้วก็
พอคัดเกรดเสร็จปั๊บก็จะแยกเป็นกองเป็นกอง
แยกเกรด A เกรดเกรด ค่ะอันเนื้อ
อันนี้เป็นทุเรียนเกรด A ที่คัดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วอพอเขาคัดเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุเรียนลังนี้จะไปส่งที่ไหนครับ
เอ่อส่งจีนอ่ะจ้ะ
เป็นทุเรียนส่งออกไปยังประเทศจีน แต่ก่อนที่จะไปส่งที่ประเทศจีนนั้น จะต้องมีการชุบน้ำยา
ค่ะ
สารเนี่ยนะครับเป็นสารที่มาเนี่ย
ผ่านผ่านกัน ออย
ไม่มีพิษต่อร่างกาย แต่ว่ามันจะทำให้เนื้อทุเรียนไม่ยุ่ยนะครับ
เป็นออย
มันจะสุกเสมอกัน และก็ไม่มีหนอนมานะครับ
ค่ะ
หลังจากชุบน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปวางตรงนู้นเพื่อที่จะบรรจุลงอะไรครับ ลงกล่องหรือลง
ใช่ค่ะลงกล่องกล่องค่ะ
ลงกล่องอ๋อ
กล่องเสร็จแล้วก็เอ่อขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
อันนี้ทุเรียนที่ชุบน้ำยาเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะบรรจุลงกล่อง เพื่อเอาขึ้นห้องเย็นส่งไปยังประเทศจีน ใช้เวลาเดินทางจากยะลาไปถึงปลายทางประเทศจีนนี่
ค่ะ ประมาณสี่วันสี่ถึงห้าวัน
สี่ถึงห้า วัน
ค่ะ
ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวที่นครพนมผ่านประเทศลาวไปยังประเทศจีนเลย
ทำ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ผ่านเวียดนาม
กล่องที่บรรจุนี่เดี๋ยวเราไปดูกล่องนะครับ ที่เขาบรรจุไว้แล้วจะส่งออกยังไง
ค่ะ
พอบรรจุกล่องเสร็จปั๊บปิดกล่อง แล้วก็เอาซีลเสร็จปั๊บ
ค่ะ
เอารถมาขนจากนี่ขึ้นไปยังรถเทรลเลอร์เป็นรถเย็น
แล้วก็ขึ้น ค่ะ
นะครับ
ช่วยเย็น
อ่ารถตู้เย็นการรับซื้อทุเรียนของลงยะลานั้นจะเปิดรับซื้อในช่วงเย็นประมาณ ห้าหกโมงเย็น
ใช่ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ทยอยเอามาขึ้นรถห้องเย็น
ใช่ค่ะ
นะครับ รถที่จะออกจากจังหวัดยะลาประมาณตีสี่ตีห้าถึงประเทศจีนใช้เวลาประมาณห้าวัน
ค่ะอย่างช้าห้าวัน
อย่างช้าห้าวันที่เมืองอะไรครับที่ประเทศจีน
กวางซีค่ะ
ไปที่ควางสีหนานหนิงเป็นจุดกระจายสินค้าที่เมืองหนานหนิงประเทศจีน
กวางซี ใช่
เพื่อที่จะส่งต่อไปยังปักกิ่งไปยังมณฑลต่างๆของประเทศจีนนะครับที่เล่ามาทั้งหมดเป็นกระบวนการรับซื้อทุเรียนที่ลงในจังหวัดยะลานะครับพรุ่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายย้อนไปดูในสวนทุเรียนจริงๆเลยว่าในสวนเนี่ยเขาปลูกยังไงเกษตรกรจะทำยังไงท่านจะได้ทราบว่าการปลูกทุเรียนที่หลังจากสถาบันปิดทองหลังพระเข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปรับวิธีการดูแลทุเรียนแบบใหม่จัดสวนใหม่นะครับการบำรุงรักษาให้ทุเรียนสดแล้วก็ไม่เป็นทุเรียนไส้ซึมหรือทุเรียนอ่อนจะทำไงเราจะไปดูกันที่สวนทุเรียนจริงๆที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ
ใช่ค่ะ
ครับตามสัญญาที่เราไปคืนนี้ที่เราบอกกันไว้ตอนที่ไปเยี่ยมโรงรับซื้อทุเรียนในจังหวัดยะลา เช้าวันนี้เราพากันมาที่สวนทุเรียนของอำเภอรามันที่ตำบลกาลอนะครับ มาที่สวนของแบมะแบมะคือท่านนี้ แบมะเดิมนั้นมีทุเรียนอยู่กี่ต้น กี่ไร่
เจ็ดสิบต้นนะครับ
เจ็ดสิบต้น
ห้าไร่
ห้าไร่ปลูกมาตั้งแต่ปีไหน
ปีสี่สองครับ
เอ่อก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เป็นก่อนที่ Pidthong จะลงมานั้น แบมะขายทุเรียนได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่เกินสองแสนครับ
หลังจากมาร่วมงานกับโครงการปิดทองหลังพระแล้วขายได้ปีละเท่าไหร่
ปีแรกเลยสี่แสนครับ
แล้วปีนี้ปีนี้คาดว่า
ปี ปีนี้ครับว่าไม่ต่ำกว่าล้านหนึ่งครับ
เงินตั้งล้านหนึ่งไหนลองบอกเทคนิคสิ ทำไมอยู่ๆเคยขายได้สองแสนตอนนี้เป็นล้านเนี่ยทำยังไงถึงสวนขายได้เป็นล้าน
เราทำเป็นระบบของปิดทองหลังพระใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยถูกต้อง
กับ ระบบน้ำใส่ปุ๋ย
แล้วเวลาเป็นโรคทำยังไง
ฉีดพ่นยา
พ่นยาอ่า
มีทีมเทคนิคของปิดทองหลังพระมาดูแลประชุม ประจำเดือนแล้วก็ การดูแล
มาแนะนำวิธีการดูแลสวน
ดูแลสวน
การตัดทุเรียนทำยังไงสอนไหม
สอนครับ
แล้วเวลาแยกทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนขายขายขายอะไรได้ขายเหมาสวนใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนหลังทำไมมาขายเป็นลูกๆ
ตอนนี้ ทางปิดทองเขาหาตลาดดีๆมา ให้พวกเราขายกัน
เอ๊ะแต่ดูนี้เขาบอกว่าไม่ต้องไปเอาไปตลาดแล้ว
ใช่
ส่งไปไปรษณีย์ส่งออนไลน์นี่เราทำยังไง
ลูกสาวทำมา
ให้ลูกสาวทำขายออนไลน์
อ่า ทำ ครับ
ทราบว่าขายออนไลน์ไปเนี่ยถ้าเกิดปลายทางเขาทุเรียนเสียทุเรียนเน่าเนี่ยเราทำยังไง
ต้องเคลมเขา
เอาเอาเงินคืนเข้าไปโอเคครับนี่คือแบมะที่อยู่ที่บ้านกาลอเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับเดิมเนี่ยขายได้ประมาณแสนสองแสนแต่พอตอนหลังเนี่ยแบมะใช้วิธีการของอาสาสมัครปิดทองหลังพระซึ่งไปอบรมมาที่จังหวัดระยองเนี่ยมาปรับปรุงสภาพสวนใหม่เริ่มตั้งแต่การให้ปุ๋ยให้น้ำการดูแลรักษาโรคเพี้ย
ครับ
รวมถึงเมื่อ ตัดเป็นลูกได้แล้วเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่ทำยังไงบรรจุภัณฑ์ทำยังไงขายออนไลน์ทำยังไงนะครับก็ทำให้รายได้จาก สองถึงสาม แสนบาทเมื่อปี หกสี่ หกห้า นี่ขึ้นมาประมาณ ห้าแสน หกแสน แต่ปีนี้แบมะมั่นใจเนื่องจากราคาทุเรียนดีแล้วก็ทุเรียนมีคุณภาพเนี่ยน่าจะได้เป็นล้านบาทก็ขอแสดงความยินดีกับแบมะไว้ด้วยโอเคตีมอกาเซ่เนาะ
ครับครับ
อ๋อ